เทคนิคเทรดที่กรอบโซนของราคา แนะนำมือใหม่จุดเข้าออเดอร์ที่แม่นยำ ดูกราฟยังไงให้ทำกำไรได้จริง กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะมิสเตอร์จีครับในช่องของ Easy Trade ฮะช่องที่จะพาเพื่อนเนี่ยเข้าไปสู่ในโลกของวงการเทรดด้วยการใช้สัญญา Sigzy Signal ทำกำไรกันได้แบบง่ายๆ Easy Easy Mode เลยครับในวันนี้เนี่ยผมก็มี trick ความรู้ดีๆนะครับก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปเทรดกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนเนี่ยเข้าไปรู้จักการมองกรอบโซนของราคานะครับซึ่งการมองกรอบโซนของราคาเนี่ยทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถเอาไปพลิกแพลงแล้วก็เอาไปปฏิบัติการในการเทรดได้อีกหลายอย่างมากมายนะครับผมมันพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นได้อีกเยอะมากๆนะและผมบอกเลยว่าหากใครเนี่ยที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับและดูดีๆนะคุณสามารถรู้วิธีการเทรดได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน
ครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับผมฝากเพื่อนครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade นะครับโดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade ครับผมได้มีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะครับผมเข้าเทรดวันไหนผมก็จะมีการปรับตั้งค่าและก็โพสต์ให้เพื่อนดูครับเผื่อซะว่าวันใดวันหนึ่งภาพออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยมันเหมือนหรือคล้ายคลึงกันกับของผมนะครับเพื่อนๆจะสามารถเอาเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยไปทำกำไรกันได้นั่นเองนะครับ
การดูกรอบโซนของราคาเนี่ยคือการที่เราดูครับว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยกราฟนะครับมันวิ่งไปในรูปแบบไหนแล้วเราก็ได้ทำการตีเส้นนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะมองกรอบโซนของมันครับดูว่ามันจะวิ่งไปตรงไหนครับมันจะไปกลับตัวตรงไหนคราวนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วครับเมื่อกราฟไปอยู่ในโซนที่มันกลับตัวได้เนี่ยเราก็แค่รอซื้อในฝั่งที่มันกลับตัวครับหรือในตอนที่กราฟเนี่ยมันยังวิ่งไปไม่ถึงโซนที่มันกลับตัวนะฮะเราก็ follow แล้วให้มันวิ่งไปในราคาที่มันกลับตัวแบบนี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำกำไรกับมันได้ง่ายๆนั่นเองนะครับเพื่อให้เพื่อนเห็นภาพนะเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยที่คู่เงินของ อี ยู ครับอย่างตรงนี้นะครับจากที่ผมมองนะจุดแรกนี้เนี่ยผมเห็นกรอบโซนของราคาที่ตรงนี้ครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะก็จะเป็นราคาด้านบนนี้ครับทุกคนอ่ะในกรอบนี้เนี่ยกราฟนะครับจะมีแรงขายลงมาตลอดเลยนะฮะเห็นไหมทุกคนจะเห็นได้ว่ามันไม่เกินโซนนี้เลยนะแล้วก็ดึงเส้นนะครับผมมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ฮะแล้วก็ double อีกหนึ่งเส้นครับก็มาประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ่าแบบนี้ครับทุกคนก็จะเห็นได้เลยครับว่ากราฟเนี่ยมันมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงระหว่างกรอบนี้นะครับผมระหว่างสองเส้นนี้กับสองเส้นนี้ฮะมันวิ่งอยู่ในราคานี้ครับเรียกว่าเป็นการ sideway นะครับในระยะสั้นๆนั่นเองเนี่ยทุกคนเห็นไหมเริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้นี่ก็คือ sideway ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะฮะจะมีแรงขายด้านบนครับแล้วก็จะมีแรงซื้อด้านล่างฮะคราวนี้ครับเมื่อเราตีกรอบโซนของราคาได้แล้วนะฮะสมมติว่ากราฟข้างหลังมันเฉลยแล้วนะครับเราก็ตีกรอบโซนราคามาครับเรามาดูกันในช่วงนี้ฮะแล้วคราวนี้เนี่ยเราจะมาซื้อกราฟตรงไหนได้บ้างผมเห็นแล้วครับว่ากราฟเนี่ยมันได้ทำการวิ่งขึ้นมาฮะแล้วมันยังไม่เกินกรอบโซนของราคาเราครับมันไหลกลับลงมาครับผมก็จะมา รอหาจังหวะ follow sell นะฮะจนกว่ากราฟเนี่ยมันจะไหลลงมาแตะโซนเส้นสีเหลืองด้านล่างนี้นะครับเราก็จะได้ราคาในการกด sell นั่นเองนะครับทุกคนหากเพื่อนๆจะดูกรอบโซนของราคาแบบธรรมดาเนี่ยมันก็คงจะดูยากเกินไปใช่ไหมล่ะครับผมนี่อยากจะทำให้มันง่ายมากกว่านี้ครับโดยการที่เอาเจ้าตัวสัญญาณ แปด เอ็กซ์ Predator นะครับหรือสัญญาณ Sigzy หนึ่งนาทีเนี่ยเข้ามาประกอบควบคู่กันนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเข้าออเดอร์ได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะฮะเมื่อกราฟเนี่ยมันมีสัญญาณเนาะเราก็ไปทำการตีเส้นกรอบโซนของราคาครับแล้วเราเนี่ยค่อยเข้าไปดูกันครับว่าตรงนั้นเนี่ยกรอบมันเป็นยังไงแล้วเราเนี่ยควรจะกดออเดอร์ตามสัญญาณหรือเปล่านะเพื่อลดความเสี่ยงในการเข้าเทรดนะครับทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกออเดอร์ในทุกๆออเดอร์ที่สัญญาณมานั่นเองก็จะได้มีการปรับใช้กับเจ้าตัวสัญญาณนี้เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์แรกกันเลยผมมีเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับและเดี๋ยวผมจะมาใส่ออเดอร์ buy นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีสัญญาณเกิดขึ้นอยู่สองตัวครับก็คือเจ้าตัว อี จี แล้วก็เจ้าตัว อี ยู นะครับซึ่งผมมองว่าเจ้าตัว อี ยู เนี่ยน่าจะขึ้นไปได้นะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ามันจะเป็นยังไง เรียบร้อยครับผมเปิด buy มานะฮะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ามันจะเป็นไปตามที่เจ้าตัวสัญญาณ แปด เอ็กซ์ Predator เนี่ยคาดการณ์หรือเปล่านะครับผมว่าผมเปิดคู่ไปเลยดีกว่าทุกคนผมเปิดมาสองอันเลยนะอีกอันหนึ่งผมจะไปที่ อี จี นะครับซึ่ง อี จี เนี่ยมันบอกให้เรากดลงนะฮะผมกดลงไปเลยนะเพราะว่าถือว่าผมได้ราคาดีในฐานะการกดลงนะฮะจริงๆเนี่ยมันบอกให้เราซื้ออย่างน้อยในราคาเปิดนะครับแต่กราฟมันขึ้นเขียวมาแล้วเมื่อกี้นี้ก็เลยน่าเข้าออเดอร์นั่นเองเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ โอเคครับดูเหมือน อี ยู เนี่ยน่าจะ win สบายนะครับแต่ อี จี ของเราเนี่ยจะต้องเปิด New Trade หรือเปล่า และเรียบร้อยครับ win มาฮะออเดอร์นี้ผมก็ win มาทั้งสองออเดอร์เลยนะครับบวกมาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทครับผมจะถือซะว่าออเดอร์นี้เนี่ยเป็นสัญญาณในหนึ่งชุดแรกไปเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยกราฟยังเขียวอยู่นะเดี๋ยวผมจะไปเข้า อี จี ต่ออีกหนึ่งคู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้ที่สองนะครับถ้าเรารอราคาให้กราฟมันเขียวๆหน่อยเราสามารถเปิดออเดอร์ sell กันต่อได้นะครับแต่ถ้ามันไม่ทันแล้วเนี่ยผมก็จะปล่อยนะ อ่ะโอเคครับแบบนี้เนี่ยเราปล่อยไปครับก็ชนะไปแล้วสองออเดอร์ครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นอีกสักสองชุดนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงโอเคครับมีสัญญาณมาแล้วเนี่ยฮะตอนนี้เนี่ยมีสัญญาณมาอยู่ที่คู่เงินของ อี ยู ครับมันบอกว่าเหลือประมาณสามสิบกว่าวิตรงนี้เนี่ยให้เราเตรียมเปิด sell ครับซึ่งในออเดอร์นี้ผมก็จะใส่ไปที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมฮะเอาใส่เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วกันครับทุกคนฮะเป็นเลขสวยครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าในออเดอร์นี้จะเป็นยังไงนะ เรียบร้อยครับผมเปิด sell มาฮะก็หวังว่ากราฟเนี่ยจะเป็นไปตามที่สัญญาณคาดการณ์นะครับโอ้โหทุกคนครับมีสัญญาณมาคู่กันอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใส่คู่เหมือนเดิมฮะเรามันเป็นสายไปคู่อยู่แล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใส่ อี จี ไปด้วยนะฮะซึ่ง อี จี เนี่ยมันบอกให้เราเปิด buy ครับผมก็จะใส่ที่หนึ่ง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 เหมือนกันเนาะและเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าตรงนี้เนี่ยทั้งสองกราฟเนี่ยจะชนะได้ตามเทคนิคหรือเปล่าครับ เหมือนจะได้ทบคู่หนึ่งฮะ ออเดอร์นี้ผมจะใส่ทบเงินมานะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยชนะไปแล้วนะครับ โอเค โอ้โห ทุกคน ผมทบเงินได้ราคาไม่ค่อยดีนะครับ แต่ออเดอร์ของ อี ยู เนี่ยเรา win มาทั้งหมดบวกมาอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ แต่เดี๋ยวเรามารอลุ้น อี เจ กันต่อฮะ ว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าผมได้ราคาไม่ดีเลยนะฮะ แต่ก็มั่นใจครับว่าเราเนี่ยน่าสามารถทำกำไรกันได้ และเรียบร้อยครับ win มาฮะบวกมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ ตรงนี้เนี่ยผมใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะฮะมีกำไรรวมมาทั้งหมด สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออีกสักหนึ่งออเดอร์ครับ เป็นออเดอร์ปิดงานนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเพียงไม่กี่นาทีในวันที่ตลาดปิดแบบนี้เนี่ย แปด เอ็กซ์ Predator จะสามารถสร้างเงินทำกำไรให้ผมได้เท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์สุดท้ายกันครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยู่ที่คู่เงินของ จี ยู ฮะ มีสัญญาณเกิดขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมเปิด buy กันครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่ที่ หนึ่ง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  เหมือนเดิมนะครับ และเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าในออเดอร์สุดท้ายของเราเนี่ยจะปิดงานได้สวยๆเลยหรือเปล่า โอเค ผมเปิด buy มาแล้วครับ ก็คราวนี้เนี่ยรอแค่ว่ากราฟเนี่ยจะปิดยังไงเท่านั้นเองฮะ ก็เรียบร้อยครับ ผม win มาฮะ บวกมาอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบหก บาทครับ ผมทำกำไรมาทั้งหมด ห้า ออเดอร์ครับ ในวันที่ตลาดปิดแบบนี้ครับ ก็เอามาฝากกันครับสำหรับวิธีการดูกรอบโซนของราคา แล้วก็วิธีการเทรดทำกำไรเมื่อเราหาโซนของราคาเจอนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Easy Trade เนี่ยก็แอดเข้ามาได้เลยนะที่กลุ่ม Easy Trade ด้านล่างนี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องเทรดเนี่ยเข้ามาคุยกันในกลุ่มก่อน และใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันกับผม อยากเข้ามาทำกำไรพร้อมๆกันแบบฟรีๆ อยากใช้สัญญาณ Sigzy Signal แบบฟรีๆเนี่ยเจอกันครับ บ๊ายบาย